สวัสดีครับลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับ ถ่ายพี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับขั้นตอนการสำคัญนะครับเฮ็ดมันหมักยีสต์ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผม ช่วงนี้นะครับอาหารนะครับที่ผมเลี้ยงหมูอยู่เนาะครับเนาะ อาหารค่อนข้างที่จะแพงนะครับมีคุณ มีคุณค่านะครับมีคุณค่าและก็คุณภาพที่ดีนะครับผมอาหารสำเร็จนะครับแต่ว่านะครับต้นทุนการผลิตมันสูงนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ต้นทุนการเลี้ยงหมูเฮาเพิ่มขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับ ราคาสัตว์เลี้ยงค่อนข้างที่จะตกต่ำนะครับ เฮ็ดจั่งใดนะครับเฮาถึงจะอยู่รอดนะครับแล้วก็ มีกำไรนะครับพอเลี้ยงชีพนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเฮาได้นะครับ ก็เลยว่าสิเฮ็ดกากมันหมักยีสต์ครับตอนนี้กำลังเตรียมบ่อนะครับผมทำความสะอาดนะครับเนาะ นะครับ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็เตรียมการนะครับ น้ำนะครับเพื่อนะครับมาละลายนะครับกากน้ำตาลนะครับยีสต์นะครับหรือว่าเป็นปุ๋ยเกลือนะครับ เพื่อนะครับผสมเข้ากันนะครับให้เป็นน้ำหมักนะครับน้ำหมักยีสต์นะครับ น้ำหมักนี่นะครับผมก็ใส่ในการหมัก
เมื่อนั้นก็สิเปื่อยน้ำออกมาก่อนบ่
กากมันแห้งนะครับ เราเตรียมน้ำแล้วนะครับเราก็ มีปั๊มน้ำตัวหนึ่งนะครับเพื่อว่าเราจะได้ไอ้ตีนะครับตี ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราเอากากน้ำตาลลงไปนะครับผมก็เปิดฝาออกนะครับแล้วก็เติมยีสต์ลงไปนะครับแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตีนะครับ ปั่นเพื่อนะครับให้ส่วนประกอบของเราเนาะ ให้มันผสมกันได้ดีนะครับให้น้ำหมัก ให้มันเข้ากันนะครับหรือการปลุกยีสต์นั่นเองนะครับหรือการ ขั้นตอนนี้นะครับ ส่วนน้ำหมักที่เราเตรียมอยู่นะครับที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ อ่าก็ใส่น้ำเข้าไปอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ลิตรนะครับ บ่อของเราบรรจุน้ำได้สี่พันสามร้อย
เอาน้ำกรอกเลย
ลิตรนะครับ ใส่หมักกากหลายปานใดนะครับหมักกากที่เราหมักนะครับใส่อยู่นะครับสองตันสามนะครับ สองพันสามร้อย กิโลนะครับเพื่อในการ หมักนะครับกับน้ำหมัก ยีสต์ซ้ำนี้นะครับให้มันลงโตกันให้มันพอดีนะครับ มันก็สิได้แบบว่าผงๆนะครับมันก็จะบ่ บ่แฉะเกินไปบ่แห้งเกินไปพอดีพอดีสำหรับที่เราใช้นะครับเนาะ อ่าที่เราเฮ็ดอยู่นะครับก็คือการ ล้างขวดนะครับล้างขวดกากน้ำตาลนะครับที่เราได้เทออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามันยังหลงเหลือหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ เราอย่าทิ้งนะครับเสียดายนะครับทุกอย่างนะครับเราซื้อมามีคุณค่านะครับมีราคานะครับเราก็ต้องล้างนะครับล้างเขย่าขวดนะครับตามที่เฮ็ดนะครับ เขย่าเพื่อให้ขวดมันสะอาดนะครับเอาขวดไปใส่ต่อไปได้นะครับ แล้วก็กากน้ำตาลเราก็สิได้ตามปริมาณเต็มนะครับ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี่จะเฮ็ดให้ อี เอ็ม เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ หรือว่าเป็นน้ำหมักยีสต์จั่งซี้นะครับ เฮ็ดให้กากมันของเรามีความเหลืองนะครับ แล้วก็มีความหวานนะครับ เพื่อนะครับ ให้ยีสต์ที่เราเอาลงไปน่ะได้กินกากน้ำตาลนะครับ ให้เพิ่น กินกันนะครับครับเปลี่ยนแปลงไปเป็นโปรตีนนะครับเพื่อในการเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะหมูกินหมูก็จะอ้วนงัวกินงัวก็จะอ้วนนะครับใช้การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ เบิ่งขั้นตอนนี้ก็ ล้างขวดไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับ เมื่อเราล้างขวดอยู่นะครับก็เขย่าเขย่าเขย่าไปนะครับ จนกว่ายี่สิบกว่าแกลลอนนะครับที่เราใส่อยู่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เตรียม อ่าลงกากในบ่อนะครับบ่อข้างๆกันที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าบ่อนะครับที่เราใช้การหมักมันเนาะครับนอกจากการที่คำนวณแล้วนะครับ ผมก็ใส่ความกว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรแปดสิบนะครับ หรือว่าสี่เมตรก็ได้ครับขึ้นอยู่กับการคำนวณที่เราใส่กากนะครับเนาะแต่ว่ากากที่เราสั่งมานะครับคือสองตันสามร้อยกิโลนะครับ สองพันสามร้อย กิโลนะครับใส่ใน ความกว้างความยาวประมาณนี้นะครับบ่อนะครับความสูงอยู่เท่าไหร่ความสูงอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ในการหมักนะครับ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดสูงกว่านี้จึงหมักได้หลายนะครับก็แม่นอยู่นะครับเฮ็ดสูงกว่านี้ก็หมักได้หลายแต่ว่าเราจะทำงานลำบากนะครับ เช่นการเรายกกากมันเข้าแล้วก็ตักกากมันออกนะครับเราจะเฮ็ดได้ยากนะครับ ก็เลยว่านะครับเอาความสูงส่ำนี้เหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็ความคงทนความแข็งแรงมันก็จะมีนำนะครับเราบ่ต้องเฮ็ดสูงเฮ็ดใหญ่นะครับ เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้หลายแล้วนะครับพี่น้องครับ ระหว่างนี้เราก็แกะปากกระสอบนะครับมื้อนี้นะครับมีอ้ายเพิ่นมาซอยนะครับมื้อนี้ มาซอยกันนะครับจะได้แล้วเร็วๆนะครับแต่ปานนี้ก็ใช้เวลาคักขนาดนะครับ ในการแกะกระสอบนะครับแล้วก็เทเทเทนะครับ เทคนิคนะครับเฮ็ดจั่งใดนะครับ อ่าจะให้น้ำหมักให้มันทั่วกากเลยทั่วถึงนะครับก็คือนะครับ อ่าของเฮานะครับวางแผนไว้ว่านะครับลงกาก ลงกากเครื่องหนึ่งของบ่อนะครับก็สิ ราดน้ำใส่นะครับน้ำหมักของเฮานะครับราดน้ำหมักใส่นะครับ เพื่อว่าจะให้มันได้ ดูดซับน้ำเข้าไปให้อิ่มเต็มเร็วๆนะครับ น้ำหมักเราจะได้ทั่วนะครับ นี่นะครับขั้นตอนเฮาลงหมักกากกากไปได้เครื่องนึงแล้วนะครับเฮาก็ใส่ ปั๊มน้ำไดโวนะครับสองนิ้วนะครับต่อสายมานะครับ แล้วก็ลาดลงไปเลยครับพี่น้องครับลาดลงไปนะครับน้ำของเฮา สี่พัน กว่าลิตรนะครับเฮาก็กาเอาแบ่งเครื่องนะ เฮาก็แบ่งเครื่องว่าเออนะครับ สี่พัน ลิตรแบ่งเครื่อง สองพัน ลิตรนะครับกับกากเครื่องนึงนะครับ กาประมาณให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเฮาหมักแล้วเทกากแล้วนะครับน้ำหมักเฮาก็จะหมดพอดีนะครับกากเฮาก็จะ เข้าน้ำเข้าเนื้อได้พอดีนะครับ ระหว่างนี้ก็มีพ่อใหญ่นะครับก็พอนะครับเพิ่นมานั่งเล่นนำเนาะ มานั่งเบิ่งวิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดมาเฮ็ดจั่งใดเอากากมันมาหมักนะครับไปเลี้ยงสัตว์นะครับบ่เคยเห็นเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็ได้มาเบิ่งนะครับมาเรียนรู้นำนะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรของอาจารย์ด็อกเตอร์เพิ่นนะครับเพิ่นก็ได้เฮ็ด อ่าคิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็ทดลองใช้เรียบร้อยนะครับของผมเองนะครับก็ใช้การเลี้ยงหมูมาตลอดนะครับใช้กากมันนะหมักยีสต์นะครับ ต้นทุนการผลิตมันก็จะถูกลงนะครับ เหมือนกันช่วงนี้นะครับอ่าค่อนข้างที่จะหาลำยากแน่นะครับ กากมันค่อนข้างที่จะหลายนะครับในช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะฝนก็บ่ตกลานมันก็ได้ตากมันได้เต็มที่นะครับกากมันก็หลายผมก็ซื้อกากมันในราคาหกบาทกว่าๆหกบาทยี่สิบนะครับ พอน้ำเริ่มช่ำแล้วนะครับเราก็ต้องลงกากอีกรอบนึงนะครับลงกากให้มันเต็มเลยนะครับผมกากที่เราสั่งมานี่ก็คิดคำนวณใส่ให้พอดีนะครับ ให้พอดีกันกับปากอ่างปากบ่อหมักนะครับ เพื่อว่าเราจะได้คุ้มผ่าตอนต่อไปนะครับเพื่อบวมจักน้อยนะครับ เพิ่นก็สิพอดีนะครับเพิ่นจะบ่ล้นบ่อนะครับ กากมันที่เราเอามานะครับเราสั่งเป็นกระสอบนะครับ สั่งเป็นกระสอบนะครับก็สิมีค่า อ่าค่ากอกนะครับค่าขนส่งนะครับ อ่ากากมันนะครับ เพราะว่าเราบ่มีรถไปแก่เองนะครับเนาะเราต้องสั่งเป็นกระสอบนะครับแล้วก็ให้เพิ่นมาลงให้นะครับ เวลาเราเอาลงอ่างมาหมักนะครับเราก็สิเคลื่อนย้ายยกสบายจักหน่อยแหน่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับกากเราก็จะใกล้หมดแล้วนะครับ เราก็สิเกลี่ยนะครับเกลี่ยให้มัน อ่าเสมออ่างเนาะอ่าอย่าให้ข้างใดมันต่ำข้างใดมันสูงนะครับให้มันเสมอกันนะครับ อ่าสำหรับต้นทุนนะครับในการอ่าซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ดนะครับเราซื้อกากมันอยู่นะครับซื้อกากมันนะครับแล้วก็ มีกากน้ำตาลนะครับ มียีสต์นะครับแล้วก็มีปุ๋ยเกลือนะครับที่เราใส่อยู่นะครับปุ๋ยเกลือเป็นส่วนผสมนะครับเนาะ อ่าปุ๋ยเกลือจะเป็นไนโตรเจนในตัวสูงนะครับจะเฮ็ดให้ น้ำหมักของเรามีไนโตรเจนนะครับเฮ็ดให้ยีสต์เราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อ่ารวมๆต้นทุนนะครับที่เราจะซื้อวัตถุดิบมามาลงอ่างมาลงบ่อหมักนะครับแล้วก็ ปั๊มน้ำแน่นะครับก็ใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ คร่าวๆเนาะพี่น้องก็จะอยู่ในประมาณนี้แหละครับ ขาดก็บ่หลายเกินก็บ่หลายหรอกครับประมาณนี้แหละนะครับ เฮาคิดว่านะครับหมักหมักบ่อนี่นะครับเฮาจะได้ อ่าปริมาณอยู่ประมาณหกตันนะครับน้ำหนักจะอยู่หกตันกว่าๆนะครับบ่ถึงเจ็ดตันนะครับ นี่แหละครับเฮาก็สิเกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับแล้วก็จะเปิดน้ำใส่อีกรอบนึงนะครับน้ำหมักที่เหลือจากรอบที่แล้วนะครับ เพื่อจะราดข้างบนให้มันลงไปข้างล่างนะครับให้มันเปียกชุ่มเบิดทุกหม่องนะครับ ให้มันทั่วนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่เฮ็ดกากมันหมักยีสต์อยู่แล้วนะครับหรือว่า กำลังศึกษานะครับอยากเฮ็ดนะครับก็ เขามาศึกษากันได้นะครับเขามาถามได้นะครับได้คอมเมนต์ไปเลยนะครับอันใดผมจะ เข้าไปอ่านนะครับเข้าไปตอบให้นะครับ ผู้ใดจะเฮ็ดใช้เองนะครับหรือว่าสำหรับท่านใดนะครับบ่มีเวลานะครับบ่มีวัตถุดิบแถวๆนั้นนะครับก็สามารถสั่งลูกทุ่งวาฟาร์มได้นะครับ ลูกทุ่งวาฟาร์มก็เฮ็ดใช้เองแล้วก็จำหน่ายนะครับ หลังจากที่เฮาหมักแล้วเฮาก็สิเอาใส่กระสอบนะครับเพื่อจะได้เอาไปใช้นะครับให้มันสะดวกนะครับแล้วก็สิ เอาไปจำหน่ายนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเนาะสำหรับเกษตรกรพี่น้องเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ต้องการกากมันหมักยีสต์เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับก็ติดต่อเขามาได้นะครับที่ลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับมีเบอร์ติดต่อนะครับ หลังจากเราลงกากมันเสร็จแล้วเราก็ราดน้ำให้ทั่วนะครับน้ำหมักที่เราเหลือนั่นแหละครับ นี่ผมก็สิลงประมาณนี้นะครับนี่คือกากอยู่ที่สองตันสามร้อยกิโลนะครับก็คือ สองพันสามร้อย กิโลนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับกากก็สิกำลังพอดีนะครับ เราเติมน้ำเข้าไปทั้งเบิดนะครับกากมันเพิ่นก็สิมีการบวมเกิดก๊าซขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เพิ่นก็สิพอดีกับขอบบ่อหมักนะครับ ตอนที่เราตวงน้ำนะครับสังเกตได้ว่านะครับผมจะเอาใส่ถังนะครับถังขาวๆที่อยู่ด้านข้างนะครับเพื่อว่าจะได้ ตวงปริมาณน้ำนะครับเพราะว่าถังนั้นจะมีอ่าเกจวัดน้ำนะครับหนึ่งร้อยลิตรสามร้อยลิตรสี่ร้อยลิตร หนึ่งพัน ลิตรนะครับ เราอยากได้เท่าใดนะครับเราก็ตวงเอาเลยนะครับ ลงไปในอ่างนะครับแต่สำหรับอ่างผมผมก็ได้คิดคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับว่า บ่อประมาณนี้นะครับสิใส่น้ำหมักได้อยู่ประมาณนี้นะครับคือนะครับ สี่พันสามร้อย ลิตรถึงห้าร้อยลิตรนะครับ บ่อหมักที่เราออกแบบไว้แล้วก็บ่อที่เก็บน้ำหมักนะครับเนาะ ระหว่างที่เราราดน้ำนะครับเราก็ยังสามารถที่จะ ขึ้นไปเหยียบไปย่ำนะครับเพื่อว่าจะให้กากเพิ่นนะครับ มีการดูดน้ำเข้าไปนะครับให้เพิ่น ชุ่มน้ำอุ่นน้ำนะครับเนาะให้มัน ทั่วถึงนะครับเพื่อว่ากากเราจะได้โดนน้ำหมักทั้งหมดนะครับ ถ้ากากหม้องใดมันบ่โดนน้ำหมักนะครับมันก็จะจะแห้งนะครับเพิ่นจะบ่ชุ่มนะครับ ก็พยายามนะครับราดน้ำให้ทั่วนะครับ แต่สำหรับไผนะครับที่ ใส่กากมันแห้ง ก็จะง่ายแน่นะครับในการหมักนะครับขั้นตอนก็สิ รวดเร็วขึ้นมาจักหน่อยนะครับแต่ปกติก็เขาจะหมักกันจะเป็นกากเปียกนะครับเนาะซะส่วนใหญ่นะครับ กากเปียกก็ต้นทุนการผลิตค่อนข้างที่จะต่ำนะครับแต่ว่าการนำมาใช้งานนะครับลูกทุ่งวาฟาร์มคิดว่าอ่ามันใช้ยากเกินไปนะครับ มันบ่ค่อยสะดวกในการใช้งานนะครับ ผมว่าใช้กากแห้งเอามาหมักยีสต์จะดีกว่านะครับผมมักแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะว่า ความเหมาะสมนะครับในการใช้นะครับเรามักแบบใดสะดวกแบบใดนะครับ ตอนนี้น้ำหมักของเราก็ใกล้เบิดแล้วนะครับเหลืออยู่บ่หลายนะครับ ขอนอ่างแล้วนะครับ สายยางเรา ขาบ่มีสายขาวนะครับค่อนข้างที่จะเคลื่อนย้ายยากแน่นะครับเพราะผมใส่สายดับเพลิงนะครับเนาะมันใช้การดูดน้ำมันค่อนข้างที่จะอ่อนพับพับง่ายนะครับเราก็สิเฮ็ดงานยากนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับลูกทุ่งวาฟาร์มสิต่อท่อขึ้นมานะครับแล้วก็หาสายยางนะครับ สีใสๆดีกว่านะครับคิดว่าน่าจะใช้ง่ายกว่านะครับเนาะ หม้องใดมันบ่ถูกน้ำนะครับเราก็กวดใส่เตะใส่นะครับสาดน้ำใส่นะครับ สาดน้ำใส่นะครับให้มันเปียกให้มันชุ่มนะครับ สายยางก็อ่อนแห้งพี่น้องเอ้ยว่ามันงูเหลือมนะครับ เราก็กวาดเบิ่งนะครับซุกเบิ่งนะครับว่าหม้องใดมันบ่ทันได้เปียกมันบ่ทันได้ซุ่มนะครับ เราก็กวาดใส่ดันใส่นะครับเอาสายน้ำมาลงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแน่นะครับผมใช้เวลาแน่นะครับในการเฮ็ดนะครับ อ่าอย่างต่ำก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับถึงจะ แล้วทุกขั้นตอนนะครับถ้าเฮ็ดเร็วแน่ก็แล้วไวนะครับเฮ็ดช้าก็ เล่นหัวๆไปนะครับ หลังจากนะครับเฮาเอาน้ำใส่เต็มเรียบร้อยน้ำหมักเฮาหมดเรียบร้อยนะครับ กากที่เฮาได้นะครับที่อยู่ด้านบนก็สิประมาณนี้นะครับกำละน้ำออกจักหน่อยนะครับ ด้านล่างก็สิซุ่มกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอกากมันเพิ่นได้เกิดการหมักขึ้นนะครับน้ำเพิ่นก็จะแห้งไปเรื่อยและเหยไปเรื่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า ตอนต่อไปนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดหยังนะครับ หลังจากเราเอากากมันลงนะครับเนาะมันก็จะเต็มขอบบ่อนะครับแต่ว่าขั้นตอนต่อไปเราคือเราจะ คลุมผ้านะครับ เราก็ต้องโกยนะครับโกยกากมันที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราบ่โกยขึ้นมานี่มันจะแน่นนะครับเราจะ กดผ้าลงไปข้างอ่างข้างบ่อหมักนี่มันจะคมบ่ลงนะครับ มันแข็งนะครับพี่น้องเนาะมือเรานี่ หนักนะครับแข็งแรงนะครับกดบ่ลงนะครับ เราก็ต้องโกยขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อว่า ให้กากมันมันมีอ่าการหลวมโตนะครับหรือว่ามีการฟูนั่นเองครับพี่น้องครับมันฟูโตนะครับเนาะ มันฟูขึ้นมาจักหน่อยนะครับแล้วเราก็ กวาดมันนะครับเอามือเรานี่แหละพี่น้องครับมันบ่มีกลิ่นเหม็นนะครับมันจะหอมๆกากน้ำตาลนะครับ เอามือเรากวาดลงมานะครับปิดร่องที่เรากวาดนะครับ แล้วก็ยัดผ้าลงไปด้านข้างนะครับนี่คือขั้นตอนการที่เราจะคลุมนะครับ
คือบ่เสือมันอันเต็มอัน
แต่สำหรับผู้อื่นเพิ่นก็อาจจะมีวิธีอื่นนะครับนอกจากที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับ
เป็นยาวมัน ถึงหกเมตรสามแปดเมตร
อันนี้ผ้าเราก็ซื้อมาเป็นเมตรนะครับ ไปสั่งมานะครับห้าเมตรนะครับผม ความยาวเพิ่นสั่งมาห้าเมตรนะครับความกว้างนะครับของผ้า คือผ้าปูบ่อพลาสติกปูบ่อทั่วไปนี่แหละครับใช้การเลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่แหละครับเราก็หาแบบหนาๆแหน่จักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ ใช้งานหลายเทื่อหลายรอบเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานจั่งซี้นะครับลักษณะแบบนี้ก็ควรที่จะ มีคนช่วยนะครับจักคนหนึ่งนะครับเนาะเฮ็ดผู้เดียวก็ค่อนข้างที่จะลำบากจะยากแหน่นะครับ บ่มีคนจับคนบายให้เนาะครับเนาะ นี่นะครับผมควักขึ้นไปนะครับก็จะเอามือนี่แหละครับ ดันกากมันนะครับที่เราโกยขึ้นมาด้านบนเพื่อจะไปทับ ขอบพลาสติกนะครับ ขอระวังนะครับคืออย่าให้อากาศเข้านะครับอย่าให้แมลงเข้าอย่าให้อากาศเข้านะครับถ้าอากาศเข้านะครับผิวมันเฮามันจะบ่สวยนะครับมันจะออกดำๆนะครับมันจะบ่เหลืองนะครับ ถ้าเฮาปิดบ่ดีอ่าดีบ่ดีนะครับแมงวันนะครับจะเข้าไปฟักไข่นะครับ จะเฮ็ดให้กากมันที่เฮาหมักน่ะเสียได้นะครับ สังเกตได้ว่านะครับผมก็จะโกยนะครับ โกยกากมันเข้าไปนะครับเพื่อว่าให้มันเต็มให้มัน อ่ามีการอัด ผ้ายางเข้ากับขอบพลาสติกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับแม่เพิ่นก็จะได้มาเบิ่งนำนะครับแต่เพิ่นก็บ่ได้จับซอยดอกครับเบิ่งซื่อๆนะครับ
เขาในวะล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าหมักแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็เฮ็ดการคลุมผ้าไปก่อนนะครับ คลุมผ้านะครับ อ่า ปิดให้มิดชิดนะครับ
แต่ละถุงพลาสติก
แม่เพิ่นว่านะครับ เราจะปิดทีละมุมนะครับ ปิดทีละมุมนะครับ ปิดด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็จะมาปิด อ่า ด้านหัวนะครับ สังเกตได้ว่าท่อนะครับ อ่า ผมสิมีท่อระบายน้ำนะครับ ที่อยู่ขอบๆนะครับ อ่า ระบายตอนใดระบายตอนเราทำความสะอาดนะครับ เวลาทำความสะอาดอ่างนะครับ เราฉีดทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้านนะครับ อ่า เพื่อจะได้
อืมมันกินเบิด
บ่มีสิ่งสกปรกนะครับ หลงเหลือนะครับ หรือว่ามีคราบฝังแน่นนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดบ่ดีนะครับ ในการหมักต่อไปค่อนข้างที่จะเกิดเชื้อราได้นะครับ รูตัวนี้นะครับ มันสามารถถอดแยกได้นะครับ อ่า ผมก็ได้เอาถุงพลาสติกนะครับ มาปิดปากมันนะครับ เพื่อบ่ให้อากาศเข้าอากาศออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาผ้าคลุมนะครับ มันอาจจะมีอากาศหลงเหลืออยู่นะครับ ผมก็ได้ปิดนะครับ แล้วก็เอาขี้มันกากมันที่เราขวดขึ้นมาเลยนะครับ ปิดด้านข้างนะครับ เพื่อให้มัน อ่า แนบสนิทนะครับกับท่อเนาะ หลังจากนั้นก็ดึงผ้าต่อไปนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในจักหน่อยนะครับ เอามือเรานะครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ อย่าให้มันสูง อย่าให้มันสูงต่างกันนะครับ ถ้ามันสูงต่างกันนี่ หม้องใดมันสูงมันจะแห้งนะครับ มันจะว่าบ่ชุ่มนะครับ มันจะแห้งแห้งนะครับ มันจะบ่สวยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดใช้เองก็บ่ซีเรียสนะครับ ก็ได้เบิดแหละครับ ถ้าเราเฮ็ดใช้เองนะครับเนาะ เราก็จะดึงผ้ามานะครับ ดีครับ มีอ้ายเพิ่นมาซอยนะครับมื้อนี้นะครับ ให้เพิ่นมาซอยนะครับ ก็จ้างเพิ่นนั่นแหละครับ อ่า ตัวนี้บ่ได้โฆษณาเสื้อเด้อครับ บ่ได้โฆษณาหลังคาเหล็กนะครับ ถ้าหมักเทื่อหนึ่งนะครับ เราก็ได้ใช้โดนนะครับ เราอ่าคิดว่านะครับ บ่อนี่นะครับ ผมสิได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่ากระสอบนะครับ กระสอบละยี่สิบกิโล ยี่สิบห้ากิโลนะครับ บางกระสอบก็ถึงสามสิบกิโลนะครับ ก็แล้วแต่จะตักจะสั่งได้นะครับ ของพวกนี้นะครับ เราเฮ็ดใช้ก็จะไปคิดหยังหลายนะครับ เฮ็ดใหญ่นะครับ มันก็ได้น้อยนะครับ แต่ว่าในการยกเอาไปใช้งานนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ
เขาไม่คุยจากได้อ่อยบ่ว่า
อันนี้ก็บอกอายเพิ่นนะครับ ดึงดึงนะครับ ดึงให้มันตึงนะครับ อ่าแล้วก็กดขอบให้มิดชิดเด้อนะครับ นี่นะครับ ทั้งข้างนะครับ ทั้งข้างผมก็จะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากเขากดคมลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะใส่อ่าท่อ พี วี ซี นะครับหนาสามนิ้วนะครับ มากลิ้งอีกเทื่อนึงนะครับ กลิ้งเพื่อให้หนามันเรียบเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าผมก็จะมีการขึ้นไปย่างไป เหยียบเพิ่นเมื่อกี้นี่ครับเพิ่นก็มีหลุมมีห้อยเท้านะครับ มันก็บ่ค่อยจะสวยงามปานใดนะครับ ก็เลย ว่าเอาท่อขึ้นไปกลิ้งนะครับกลิ้งให้มันเรียบสักหน่อยนะครับบ่ให้มัน อ่าเป็นหลุมเป็นบ่อหลายนะครับ อ่า โรงเรือนนะครับโรงเรือนที่เราใส่มักกะประมาณนี้แหละครับใส่เป็น อ่าหลังคาเมทัลชีทนะครับโครงเป็นโครงไม้นะครับเสาปูนนะครับ เพื่อว่าจะได้ใช้งานโดนๆแน่นะครับ สำหรับบ่อหมักนะครับ ผมก็ได้การลงทุนไป อ่าประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ในการเทพื้นซื้อเสานะครับซื้ออิฐนะครับซื้อหินซื้อทรายนะครับ ซื้อหลังคานะครับก็รวมค่าสร้างนำนะครับหมดอยู่ประมาณ อ่า สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามนะครับเนาะ อ่าถ้าผู้ใดนะครับที่เลี้ยงบ่หลายนะครับเนาะก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับบ่จำเป็นต้องเฮ็ดบ่อใหญ่ขนาดนี้นะครับ เฮ็ดใส่เป็นถังสองร้อยลิตรนะครับ ปิดฝานะครับ แบบนั้นก็จะใช้ง่ายสะดวกนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะ เฮ็ดดูในจักหน่อยนะครับถ้าผู้ใดใส่หลายใส่ประจำนะครับเนาะคือของผมนี่คือใส่หลายนะครับ แต่ละมื้อนะครับ มื้อหนึ่งอย่างอย่างขี้ลายนะครับใส่อยู่ประมาณห้ากระสอบหกกระสอบนะครับ ก็ต้องหมักเทื่อเดียวเทื่อละหลายๆนะครับ เพื่อว่าจะได้คุ้มนะครับ ในการเสียเวลาในการเฮ็ดนะครับเนาะ เฮ็ดงานประจำบ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ยครับ หลังจากเราเรารีดแนวตั้งแล้วก็มารีดแนวขวางนะครับให้มันเรียบสนิทมาจักหน่อยนะครับ อ่าเราก็จะ เต็งนะครับ เต็งด้านขอบที่เรากดลงนะครับ ผมก็ตามที่ผมเฮ็ดก็คือ ใส่ท่อ พี วี ซี นะครับยัดเข้าไปในร่องด้านข้างมันนะครับ เพื่อว่าจะได้กดหัวมันลงนะครับ พอเราหมักไปประมาณคืนหนึ่งนี่มันจะเกิดก๊าซนะครับ มันจะบวมขึ้นมานะครับ อ่าเหมือนเหมือนบอลลูนนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวผ่านไป สามสี่ มื้อนะครับเพิ่นก็จะ กลับมาเป็นปกตินะครับเพิ่นก็จะบ่บวมแล้วนะครับ
ถึงที่นี่มันคือบ่เป็นหยัง
ลอยไปเลยเห็นลงมามันเศร้าตัว
นี่นะครับเพิ่นว่าเอาไม้มาทับเพิ่นว่านะครับเอาไม้มาทับก็ได้ดอกอยู่อยู่ดอกเพิ่นว่านะครับ ผมก็เลยว่าโอ้ยใส่ไม้มันสิดีส่ำใดน้อก็เลยว่ามันบ่แจ๋มันบ่สนิทนะครับ เลยว่าเอาเอาคิดแนวใหม่นะครับ หาแนวใหม่มาทับดีกว่านะครับ ท่อ พี วี ซี นี่ค่อนข้างที่จะ work กว่าไม้นะครับ เพราะว่ามันแนบสนิทกว่านะครับ
ของยายนุ่งมันถอกโดนแล้วพ่อเกี่ยวจะโดนแล้ว
จักสิได้ส่ำใดแหละครับพี่น้องครับก็ว่ามันเฮ็ดดีอยู่นะครับแต่ว่าถึงเวลาเราเปิดบ่อนะครับเราก็มาลุ้นเอานะครับว่ามันสิได้แบบใดนะครับมันสิเป็น
ขอหาตัวนี้ตกกว่า
กากมันหมักยีสต์ให้เรางามๆบ่นะครับหรือว่าสิเป็นกากมันหมักยีสต์แบบเน่าๆนะครับ เอาไม้ใส่มันบ่แน่นนะครับเดี๋ยวผมสิไปเอาท่อ พี วี ซี มาทับมาห้องนะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับมาทับหัวมันนะครับ นี่ครับพอดีพอดีนะครับ อ่าขอบบ่อนะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับปกติยาวสี่เมตรนะครับ สุดท่อพอดีนะครับ ขอบบ่อนะครับฟังหัวฟังท้าย ท่อ พี วี ซี เส้นหนึ่งพอดีนะครับ
ฉันว่าเกียร์ตรงนี้
เลื่อนไม้ออกก้อนนะครับเลื่อนไม้ออกก้อนนะครับ พี วี ซี ไปเต่งไปทับไว้นะครับ ขอระวังนะครับเวลาเฮาหมักแล้วเฮ็ดหยังแล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมีนกมีไก่ขึ้นมาเคลียร์มาเจาะนะครับระวังจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้มาเจาะถ้าเฮาบ่เห็นนะครับอากาศเข้านะครับผิวมันจะดำนะครับหรือว่าหนอนจะเข้าไปฟักไข่นะครับ เป็นดวงตัวบักใหญ่พุ่นนะครับ เอาหมักไปสักพักนะครับพอเราคลุมผ้านะครับมันก็จะเกิดก๊าซนะครับมันก็จะพองๆขึ้นนะครับเราก็ต้องกด กดมันลงจักหน่อยนะครับไล่อากาศนะครับ นี่นะครับเหมือนพี่เพิ่นเฮ็ดนะครับ เฮากิ่งกิ่งกิ่งนะครับหรือว่าดันกากมันนะครับเพื่อจะให้มา อ่ามาดันระหว่างผ้าพลาสติกนะครับกับขอบบ่อให้มันแนบสนิทกันนะครับ มันจะได้แน่นขึ้นนะครับ
มันหิวมันต้องกินมันไม่อยู่
พอแนมเบิ่งระดับสายตานะครับ ตรงที่มุมกล้องนะครับมุมเสานี่มันค่อนข้างที่จะสูงในจักหน่อยนะครับเลยว่าใส่ท่อ พี วี ซี กิ่งก้อนนะครับกิ่งให้มันเรียบลงนะครับให้มันแบนลง ส่วนไม้จะออกจากมุมเมื่อกี้ก็ไปเต็งไปตรงกลางนะครับบังคับ อ่าบังคับผ้ายางบ่ให้มันพองขึ้นแห้งนะครับ
ไปบ่ได้แล้ว
ช่วงมันเกิดการหมัก
ต่างเสียไปซื่อ ทำช่องก่อนตัว
พอเราเอา พี วี ซี ลงแล้วนะครับเราก็หา อ่าสิ่งหนักๆนะครับวัสดุหนักๆที่เราหาได้ในพื้นที่หรือว่าใกล้เคียงนะครับ เอาไปทับเอาไปเต็งไว้นะครับอย่าให้มัน มันหลุดหรือว่าอย่าให้มันกระดอนออกนะครับ ถ้าเราบ่เต็งบ่หยังไว้ดีๆนะครับมันก็จะหลุดมันจะหล่นนะครับ อาจให้เฮ็ดให้ชิ้นงานเนื้องานของเราเสียหายได้นะครับ ระวังแรงนะครับคือนี่ผมระวังว่านะครับ ย่านอากาศมันเข้านะครับย่านเน็กบ่ดีนะครับมื้อนี้นะครับ พอปิดไปแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วครับ เราใช้เวลาปิดนะครับ นี่หลังจากเราปิดเรียบร้อยนะครับเราก็ มาตรวจสอบเบิ่งนะครับว่ามีจุดใดนะครับ ที่เราเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่แน่นบ่นะครับ ถ้าเราเห็นแล้วเฮ็ดบ่แน่นเฮ็ดบ่ดีนะครับเราก็ ทำการปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับเฮ็ดให้มันสนิทเฮ็ดให้มันสวยงามนะครับ มันจะได้บ่พลาดนะครับเพราะพลาดมาก็ยากเฮ็ดหยังยากนะครับ จักสิเอาคืนจั่งใดล่ะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วนะครับฝากให้พี่ให้น้องเฮากดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับสงสัยหม้องใดก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวลูกทุ่งวาฟาร์มสิเข้าไปตอบให้นะครับ